กรรชัยช็อกหลังผู้เสียหายแฉทนายดังเรียก 300,000 ออกโหนกระแส แฉทนายดังเรียกเงินออกสื่อก่อนหน้านี้พิธีกรข่าวหนุ่มกรรชัยได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าทางรายการไม่เคยเรียกเก็บเงินแต่อย่างใด แต่ยอมรับว่ามีคนที่ติดต่อมาออกรายการจริงๆขอออกโดยการจะขอซื้อเวลารายการที่จะออกจะจ่ายเงินให้เพื่อที่จะมาออกรายการแต่ตนเองดูบริบทของคนที่จะมาออกรู้สึกว่าเหมือนการมาฟอกตัวตนเองไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วแต่จะมีลูกค้าที่มาขอออกรายการขายของอันนี้ชัดเจนเพราะต้องมีเงินเข้ามาเพื่อขายของไม่งั้นรายการก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้าจะมาซื้อเพื่อขอชุบตัวขอพูดอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยไม่มีวันผมพูดเลยไม่มีวันหลังจากที่ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดออกมาพาดพิงไปยังทนายหญิงรายหนึ่งที่เรียกเก็บค่าออกรายการโหนกระแสเป็นเงิน 300,000 บาทโดยท้าให้ไปสอบถามหนุ่มกรรชัยได้แต่ล่าสุดวันนี้ 3 เมษายน 66 ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่มกรรชัยได้รายงานประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมว่ามีผู้เสียหายออกมาแฉเพิ่มว่ามีทนายไม่ใช่ทนายต่อเต่าไปเรียกเงินเขา 300,000 เพื่อพามาออกโหนกระแสจริงโดยเรียกคนละ 300,000 เป็นค่าดำเนินการและอื่นๆขอบคุณผู้เสียหายที่ออกมาให้ข้อมูลจากนี้ไปถ้ามีทนายคนใดไปทำแบบนี้ขอให้ผู้เสียหายแจ้งมาได้เลยจะทางช่อง3ทางช่องและทางรายการจะแจ้งความดำเนินคดีกับทนายคนนั้นให้ถึงที่สุดและจะร่วมงานทนายคนนั้นอีกเลยหนุ่มกรรชัยกล่าว